สายดิจิทัลคอนเทนต์ห้ามพลาดกับเทศกาลด้านดิจิทัลคอนเทนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ถึง แปด สิงหาคม โดยท่านนายกรัฐมนตรีได้เสริมแกร่งอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ไทย สนับสนุนการจัดงาน Bangkok International Digital Content Festival สองพันยี่สิบสี่ จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะ เป็นความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์กับหน่วยงานพันธมิตรภาครัฐและเอกชน ส่งเสริมให้เกิดการขยายช่องทางการค้าของอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ไทย สู่ตลาดโลก ครอบคลุมตั้งแต่การผลิต การเผยแพร่ การจำหน่าย และการให้บริการสื่อสร้างสรรค์ในรูปแบบดิจิทัล ด้วยศักยภาพของไทยในการก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยงานนี้นะคะจะเป็นการเพิ่มโอกาสผู้ประกอบการเจรจาการค้า เพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของดิจิทัลคอนเทนต์ไทย สู่เวทีโลก ตั้งเป้าจับคู่เจรจาธุรกิจมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คู่ สร้างรายได้กว่า แปดร้อย ล้านบาทเข้าประเทศค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเข้าร่วมกิจกรรมนี้ มีทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ กิจกรรมแบ่งออกเป็น สอง ช่วงค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม เป็นงานสัมมนาผ่านทางออนไลน์ โดยวิทยากรที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ ในหัวข้อที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกม แอนิเมชัน การประยุกต์ใช้ เอ ไอ ในอุตสาหกรรม และด้านการศึกษา สามารถลงทะเบียนได้ที่ Facebook Page BIDC สองพันยี่สิบสี่ ที่แปะไว้ให้ตามนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนกิจกรรมในช่วงวันที่ ห้าถึงแปด สิงหาคมนี้จัดขึ้นที่โรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen Park เป็นกิจกรรมสร้างเครือข่ายทางธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการไทย และต่างชาติที่จะร่วมเจรจาการค้า โดยไฮไลท์ของงานนี้คือมีผู้ประกอบการดิจิทัลคอนเทนต์จากบริษัทชั้นนำ สี่สิบสอง บริษัททั้งหมดจาก สิบ ประเทศทั่วโลก และมีผู้ประกอบการดิจิทัลคอนเทนต์ไทย เจ็ดสิบสาม บริษัทที่เข้าร่วมงานค่ะสำหรับงาน BIDC สองพันยี่สิบสี่ นี้จะเป็นอีกเครื่องมือสำคัญที่ส่งเสริมโอกาสในธุรกิจบริการดิจิทัลคอนเทนต์ไทย ให้ได้แสดงศักยภาพ ให้เป็นที่รู้จักและยอมรับในแวดวงดิจิทัลคอนเทนต์ เพิ่มมูลค่าการค้าของธุรกิจบริการดิจิทัลคอนเทนต์ไทยในตลาดโลก สอดรับกับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ที่จะผลักดันให้ดิจิทัลคอนเทนต์เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ผลักดันให้ไทยก้าวเป็น hub ด้านดิจิทัลคอนเทนต์ของภูมิภาคค่ะ